แต่คนที่กำลังคิดไม่ดีอาจจะรู้สึกเนี่ยชนะฉันมีกำลังเหนือกว่าฉันจัดการเธอได้ฉันแกล้งเธอได้ฉันฉันเอาชนะเธอได้ทําให้เธอเสียหายทําให้เธอเสียชื่อทําให้เธอเสียใจ ทาให้เธอหมดประโยชน์ที่ควรได้ก็ปล่อยเขาไปเพราะเขายังคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยอบายทุกติวินิบารณรกก็ย่อมเกิดแก่เขาแต่ถ้าเรานิ่งเราไม่ไปบริโภคร่วมเนี่ยสุกติเกิดแก่เราทุกติไม่เกิดแก่เรานั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาอากุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทําร้าย,ยด,ด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อนเมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิจิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกับเน,ร,นริชานเปลืพิสัยเป็นโทษที่เขาคาดไม่ถึงว่ามันจะได้รับเพราะเขาไม่ได้อาจจะไม แต่ทนต่ออารมณ์ไม่ได้ที่จะหักห้ามความพยาบาทความกระทําซึ่งมิจฉาวาจาดังนั้นเราก็ไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาดังนั้นถ้าเราไปบริโภคร่วมกับเขาเนี่ยมันก็จะพระเจ้าบอกจะแย่กว่าเขาโดําจะเร็วกว่าเพราะว่าเราจะต้องทําให้หนักกว่าครับเขาหนักมาแค่นี้เราต้องหนักกลับก็หนักกลับปุ๊บเนี่ยจิตเราก็ไปตกในผืนนาที่มันแย่กว่าเขามากเข้าไปอีกดังนั้นเป็นการเหมือนกับจะชนะแต่เป็นการพ่ายแพ้ตัวเองเป็นการตัวเองเนี่ยมันจมลงซึ่งหลักธรรมอันเนี้ยพระศาสดาเป็นผู้รู้ เหมือนเรากําลังกําลังจมลงในทุกขติดังนั้นใครคิดไม่ดีคนนั้นก็คือได้รับทุกขติ